คุณผู้ชมคะเมื่อได้เห็นจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่ประเทศไทยในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาและวันนี้ซึ่งเพิ่มขึ้นต่ำที่สุดในรอบ1เดือนนะคะจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้ 27 คน อาจจะกำลังเกิดคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะผ่อนปรนมาตรการต่างๆเพื่อที่จะสู้กับโควิด -19 หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดูเหมือนจะเห็นพ้องนะคะแต่ว่าก็คงจะต้องทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปและจะต้องรักษาสมดุลระหว่างการดูแลการแพร่ระบาดและปัญหาทางด้านเศรษฐกิจด้วยค่ะซึ่งก็คงจะเป็นแนวทางหลักในการคิดหาทางออกจากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
ซึ่งท่านผู้อำนวยการศูนย์สว่าก็จะหายป่วยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินแถลงจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อสะสม
มีการสะสมต่อเนื่อง
2,792 คน
จังหวัดที่เราคุ้นเคยกันไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ
รักษาหาย 1,999 คน ส่วนอีก 746 คนยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และเป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่ม ทำให้ขณะนี้ผู้เสียชีวิตคงที่ 47 คน
นี้กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยกันทุกคนนะครับก็ฝากทุกๆคนคนไทยด้วยกันนะครับไปอยู่บ้านท่านไปอยู่จังหวัดท่าน
ผู้ป่วยติดเชื้อมากที่สุดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร 1,440 คน และมี 9 จังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อ
ก็แค่ตัวเลขเท่านั้นเองนะครับ
อีก
ขาวๆออกเหลืองๆนิดหน่อยเนี่ยนะครับอันนี้
35 จังหวัดไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในรอบ 14 วัน
มีรายงานอยู่ในช่วง 14-20 เวลามีคนชุมนุมกัน
ส่วนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มวันนี้
นะครับทั้ง
27 คน ส่วนใหญ่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้
ด้วยเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจหรือจะตั้งใจอะไรก็แล้วอนามัยกันไว้นะครับ
เมื่อเปรียบเทียบจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในช่วง 5 สัปดาห์สุดท้าย
ในกลุ่มของคนที่มีอาชีพเสี่ยงนะครับก็จะพบว่า
มีแนวโน้มลดลงทุกกลุ่ม พร้อมยืนยันว่าตัวเลขที่ลดลงไม่ได้เป็นเพราะการตรวจน้อย
51 78 42 12 และก็ 3 นะครับอันนี้อยู่ในสถานที่แออัดเมื่อเช้านี้ที่ประชุม EOC ของทางกระทรวงสาธารณสุขมีวิธีการตรวจ รูปแบบใหม่ นะครับ โดยการใช้น้ำลายมาตรวจ ซึ่งอันนี้ ก็จะปลอดภัยด้วยนะครับได้ผลในระดับหนึ่งด้วยแต่อาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับค่ามาตรฐานคือตรวจจากสารคัดหลั่งในโพรงจมูกนะครับแต่วิธีการตรวจน้ำลายเนี่ยก็ให้เขาเก็บน้ำลายมาพูดง่ายๆก็คือเอาน้ำลาย ถุยออกมา ง่ายๆเนี่ยแล้วก็เอามาตรวจอย่างเงี้ยซึ่งก็ ไม่ได้ไปต้องไป ฟุ้งกระจายกับใส่ใครนะครับมีภาชนะเสร็จแล้วการเข้าไปตรวจตรงนี้ก็จะทำได้ง่ายกว่าแต่การที่ต้องสอดอุปกรณ์เข้าไปในโพรงจมูกอาจจะมีการจามใส่มีการเกิดไอกลับคืนมาอะไรทั้งหลายเนี่ยแล้วคนที่ตรวจก็มีความเสี่ยงด้วยแต่ถ้าเป็นน้ำลายอันนี้ได้เลยนะครับซึ่งก็ง่ายขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราคงจะได้มีการพัฒนาวิธีการตรวจเหล่านี้ให้ครอบคลุมและให้กว้างขึ้น
ขณะที่สบค.เตรียมพิจารณาผ่อนปรนมาตรการตามข้อกำหนดของพรก.ฉุกเฉิน โดยนายกรัฐมนตรียังย้ำถึงความจำเป็นที่ต้องคงพรก.ฉุกเฉิน พร้อมหารือในที่ประชุมครม.อีกครั้ง แต่ต้องจัดสมดุลให้เหมาะสมระหว่างปัญหาการติดเชื้อกับปัญหาทางเศรษฐกิจ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าการผ่อนปรนมาตรการต่างๆจะต้องเป็นไปตามองค์การอนามัยโลกซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรวบรวมข้อมูลให้นายกรัฐมนตรีตัดสินใจหากจะขยายพรกฉุกเฉินต้องนำเข้าที่ประชุมครม.ก่อน 30 เมษายนนี้แต่หากเร่งด่วนนายกรัฐมนตรีสามารถประกาศก่อนได้ ด้านกระทรวงสาธารณสุขประชุมเรื่องแนวทางผ่อนปรนนายแพทย์คำนวณอึ้งชูศักดิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเฉพาะการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กล่าวว่าที่ประชุมเห็นตรงกันถึงการผ่อนปรนมาตรการแต่ต้องทำภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่หย่อนไม่ได้ ต้องเพิ่มความเข้มข้นทั้งมาตรการตรวจคัดกรองคนเข้าประเทศกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ 14 วันทุกจังหวัดมีระบบค้นหาผู้ติดเชื้อในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มแออัดในชุมชนและตรวจแลบในทุกจังหวัด ส่วนภาคธุรกิจกำลังหาแนวทางปรับเปลี่ยนรูปแบบและประเมินความเสี่ยงแพร่ระบาดระดับเสี่ยงสูงกลางและต่ำแต่มีบางกิจการที่ยังมีความเสี่ยงสูงและเป็นแหล่งแพร่กระจายเชื้อ เช่นสถานบันเทิงสนามแข่งขันกีฬาและสนามมวยซึ่งในอนาคตหากจะปิดสถานที่จะพิจารณาเฉพาะที่เกิดการระบาดของโรครวมทั้งจะมีระบบเฝ้าระวังแบบเรียลไทม์ตั้งแต่ระดับประเทศถึงระดับพื้นที่เพื่อประเมินสถานการณ์การระบาดของโรค โดยจะใช้ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขจัดกลุ่มจังหวัดไว้ 32 จังหวัดที่ไม่มีผู้ป่วยในรอบ 2 สัปดาห์การติดเชื้อในระดับต่ำสามารถเปลี่ยนผ่านได้ต้นเดือนพฤษภาคมแต่จะทดลองก่อน 3-4 จังหวัดในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้ จากนั้นอีก 2 สัปดาห์หากสถานการณ์เรียบร้อยดีใน 38 จังหวัดที่มีการติดเชื้อประปรายจะผ่อนปรนกลางเดือนพฤษภาคมที่เหลืออีก 7 จังหวัดที่ยังติดต่อเนื่องแต่ไม่ระบาดใหญ่ก็จะผ่อนปรนประมาณต้นเดือนมิถุนายน
จังหวัด 7 จังหวัดที่ยังมีการติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง แต่ไม่มีการระบาดใหญ่ๆ ก็จะประมาณอีก 2 อาทิตย์ถัดไปก็คือประมาณต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ยเราก็ เปลี่ยนผ่านแบบระมัดระวังไม่ฉับไวไม่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ ทั้งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการ ระบาดในระลอกที่ 2 ระลอกที่ 3 เหมือนบางประเทศที่พบนะครับ ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยก็จะเกิดความสมดุลในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของการใช้ชีวิต ที่จำเป็นนะครับ เรื่องธุรกิจก็เดินหน้าได้นะครับ แต่เราจะ ไม่สามารถกลับไป เหมือนเดิมทุกอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับ ต่อไปนี้เวลาที่เราไป ตัดผม นะครับ ก็ไม่ใช่ไปนั่งรอกันแต่อาจจะมีการโทรศัพท์นัดว่ามาตอน 11 โมงนะครับเพราะเราไม่อยากให้ผู้คนไปออกกันเวลาไปทานอาหารก็จะเหมือนกันครับสมัยก่อนเราอาจจะนั่งโต๊ะหนึ่งรวมกัน 10 คนต่อไปนี้ก็คงจะต้องเฉพาะคนที่รู้จักกัน 2 คนนะครับหรือต้องนั่งห่างกัน
นายแพทย์คำนวณระบุด้วยว่าร้านตัดผมและร้านอาหารสามารถทยอยเปิดได้ ขณะที่ห้างสรรพสินค้าเปิดได้แต่ต้องกำหนดชั่วโมงการใช้บริการ เว้นระยะห่าง ห้ามจัดโปรโมชั่น ห้องน้ำต้องไม่รอคิว หากทำได้ตามมาตรฐานก็ให้เสนอคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพื่อผ่อนปรนมาตรการต่อไป